อ่า
เออโอเคตอนนี้พี่ดิวอยู่ที่ร้านส้มตำริมทางทุกคน มันมีต้นพริกอะแล้วพริกแบบ พริกแบบนี้มากทุกคนดู
Oh my god
เนี่ย พริกเมืองเลยเผ็ดไหมครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่เอามากินกับแซลมอนทุกคน อยู่ริมทาง เนี่ยเห็นป้ายเลยไหมซูมถึงไหม ป้ายจังหวัดเลย มากินพริกที่เมืองเลย
อุ้ย
วายมาดูกันทุกคน หมุนหมุน
หมุน
อืมแม่เอากินนะ นี่เอามากินกับแซลมอน
โอ้
เนี่ย
น่าแซ่บ
อืม กลืนน้ำลายแล้วอะ ได้หรอเผ็ดไหมอะบี
ไม่เผ็ดหรอกค่ะมันยังอ่อนอยู่ โอ้
อืม เผ็ด
แซ่บ
ได้อยู่ อืม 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 บีเผ็ดเผ็ดจี๊ดเลย
เดี๋ยว
อืม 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 ตอนนี้เราอยู่ที่งานหนองหินนะครับ ใครรู้จักหนองหินเลยอือลอง
โอ้ my god
เต็มคำ
อืม โอ้ โอ้
อืม อืม เผ็ดได้ใจแบบ อืม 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 เหมือน ใครกล้ากินพริกแบบพี่เดียว มันไม่หวานนะทุกคนพริกอ่ะ
เปิดจักเม็ดแล้วเนี่ย
จวด
อือหือ อ๋อ
อืม อืม ส้มตำเมืองเลย อืมอันนี้ส้มตำ ที่จังหวัดเลย
อะไรตับป่า
ปลาร้านัววะปลาร้าต้มเอง
แซ่บ
อืม
อืมอร่อย
คนเลยมาเด้อพี่น้อง พี่น้องกินอ่า กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืม อืม
อันนี้ต้มแซ่บเนื้อค่ะ
อืม อันนี้อันนี้คือ เนื้อย่างเหรอ
คอหมูย่างค่ะ
อืม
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 ดี
ฝากด้วยนะคะออยทุกคน สิบเจ็ดนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ